อาวุธหนักๆแรงๆ ขึ้นมาต้นๆนี่ยังแรงยังหนักใครพลาดก็มี มีสิทธิ์หล่นแล้วครับ อย่างนี้ เอามือขยาวสาวได้สาวเอา กระทิงดุวันนี้มาดุว่ะโอ้ ลูกเรือดักจังหวะ กระทิงดุไม่สนแล้วครับ ไม่ดุ คือกระทิงมันต้องดุครับ เตะไม่โดนก็โดนหมัดแล้วครับ โอ้โหจะมาบวกหมัดหน้าเสียวไส้ บวกแบบหน้าเสียวไส้ครับ โอ้ ละหมัดคนละ โอ้โห เอ้ยโอ้เห็นเข่าแล้วเห็นเข่าแล้วหมัดมา ทำท่าได้ใจนะครับหมดยกเด็ดเด็ดดีๆวันที่หกพฤศจิกาสนามมวยประเทศไทยโกสปอร์ตครับ หมัด หน้าเสียวไส้ครับหมัด ทั้งหมัดทั้งศอก กระทิงดุ ลุงนิรันดร์คอยดักจังหวะกระทิงดุไม่สนแล้วครับ ส่วนทะเลาะได้น้ำได้ท่าในกระปี้กระเป๋า อีกหนึ่งละลอก จะดุได้สักขนาดไหนเดี๋ยวดูครับโอ้ย แทงด้วยเข่าอัดด้วยหมัด อะไรพอได้พอเจอเข่านี่แหละโอ้ย โอ้ สอง เริ่มจะเลือกเริ่มจะเลือกกรรมการต้องนับแล้วให้โอกาส เอาไหวครับพอเห็นเข่านี่นะ กรรมการปริญญาสวิ